พักงานในออฟฟิศแล้วมาเริ่มชีวิตในแปลงผัก เช้านี้เป็นเช้าที่สดใส ขอให้เป็นวันที่สดใสสำหรับทุกคนด้วยเช่นกันนะครับ ในวันนี้เราก็จะมาปลูกผักกันสไตล์ชาวกรุงนะฮะ เราไม่ใช่ผู้ที่เป็นชาวสวนชาวไร่ แต่เราอยากจะมีแปลงผักของเราเองทำได้ครับ เราก็แค่มีพื้นที่ก่อนนะฮะ เราก็ไปซื้อผ้าใบเนี่ยผ้าใบสีเขียวสั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ เราก็เอามากางใช้ไม้ไผ่ไม้ลวก หาซื้อได้ตามทั่วไปเลยนะครับ มาเป็นโครง ทีเนี้ยของเราอ่ะมันเป็นการปลูกแบบลอย เพราะว่าเรามีเศษเหล็กเหลือเยอะ แต่ถ้าใครไม่มีเศษเหล็กอย่างเงี้ยตั้งพื้นได้ไหมได้ครับ สะดวกดีออกนะครับ วางไปเลยนะครับ แต่ก่อนจะปลูกอะไรนะฮะอย่าลืมปรับปรุงพื้นที่ก่อนนะครับ ให้มันเรียบก่อน เวลาปลูกเนี่ยมันได้สวยๆด้วยนะครับผมแล้วก็ง่ายเวลาน้ำเนี่ยมันจะไม่ขังให้มันมีพื้นที่เอียงน้ำออกไปนะในส่วนของผ้าใบเนี่ยครับผมก็จะมีการรูเจาะรูที่ตูดถุงนะครับ เพื่อให้น้ำระบายออกมานะฮะแต่ถ้าเป็นแบบแปลงลอยแบบเนี้ยเวลารดน้ำปุ๊บน้ำก็จะลงสู่ด้านล่าง มันจะไม่ไปเจิงนองด้านใต้นะครับ บางที่เนี่ยดินเนี่ยมันแข็งน้ำมันก็ไหลผ่านไม่ดีนะครับผมมันก็จะส่งผลต่อการเจริญเติบโตของผักได้เหมือนกันโอเคเข้าเรื่องดีกว่านะฮะตอนนี้เราก็จะทำการเอาดินนะครับดินพวกดินสำเร็จที่เขาขายกันตามข้างทางสิบถุงร้อยพวกนี้เอามาเทใส่แต่สารอาหารในดินพวกนี้มันไม่ค่อยเยอะมากนะครับผมเราก็ต้องมีการปรับปรุงสารอาหารในดินก่อนเราจะใช้ปุ๋ยออร์แกนิกโค้ดที่เป็นผลิตภัณฑ์ของเราขึ้นมาเองเนี่ยนะครับทำมาจากอะไรออร์แกนิกโค้ดทำมาจากเนื้อหมูทั้งตัวนะครับเวลาตายเนี่ยจับใส่เข้าเครื่องไบโอเวเตอร์ปั่นออกมานะครับเนื้อหนังมังสากระดูกนะครับได้แคลเซียมด้วยนะฮะออกมาเป็นปุ๋ยลองคิดดูว่าความสมบูรณ์ของปุ๋ยออร์แกนิกโค้ดมันจะมากขนาดไหนนะครับผมเราเคยทำการทดสอบเทียบแปลงผักที่ใส่กับไม่ใส่ไปแล้วไล่ดูย้อนเก่าได้เลยนะครับผมโอเคเราก็ต้องมีการปรับปรุงนะครับดินก่อนปลูกเราซื้อต้นกล้านะครับเราไม่เพาะเมล็ดเพราะว่าเราไม่มีเวลามาเพาะเมล็ดเอาแบบง่ายๆเลยครับคุณสามารถปลูกผักออร์แกนิกได้นะครับซื้อต้นกล้ามาเลยต้นหนึ่งไม่กี่บาทนะครับสั่งออนไลน์ได้เลยเอามาปักลงเท่านั้นง่ายๆครับใครๆก็ทำได้คอยติดตามกันนะครับผมสวัสดีครับ